โอเคครับก็กลับมาอีกครั้งกับเกมอะไรครับ
Minecraft ครับ
ไปครับ <laughs> ไปครับพ่อมึงเลย โอเคครับก็ตอนนี้อยู่เกม Killing Floor นะครับ ตอนนี้ก็เล่นใน map ของแมป
อยู่กับเกม Minecraft กับ map Killing Floor
Killing Floor แบบ Minecraft นะครับ ก็นะ ไม่รู้จะเลือก skin ตัวละ skin ไก่แล้วกันครับ เนื่องจาก Minecraft มีไก่ โอเคก็ Ready ครับ Ready สิครับ
โอเค
โอเคครับก็ปุ๊บ
คนละไก่
Gatling คนละไก่กันเลยเหี้ย
เพื่อนไก่
โอ้มันกระตุก ร้านอยู่ข้างล่าง
มันมีเกลลิงแล้ว
ร้านอยู่ล่างที่เดิมนะครับ ก็ mod นี้ก็ นะ อธิบายไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วละช่างแม่งแล้วกัน ก็น่าจะรู้กันอยู่
ถ้าดูนะ
ถ้าดูนะ ถ้าดูกันนะ
ถ้าไม่ดูก็ถ้าดูก็อธิบายเผื่อไว้แล้วกัน ว่า mod นี้นี่มีไว้สำหรับผู้ที่เกมเท่านั้น
ใช่สำหรับผู้ที่เกรียนเท่านั้น ยิงก็ไม่ใช่ว่าจะยิงดีเท่าไหร่หรอก แต่อย่างน้อยราคาการขายมันสูงมากครับ
ใช่ราคามันดีมาก
ขายทีนี่แบบคุณรวยเป็น10ชาติเลยครับ แบบ
เวอร์
แค่สัก2 wave มึงก็พร้อมกับอาวุธของมึงแล้วอะไรประมาณนี้
สอง wave ก็มีอาวุธที่สูงที่สุดราคาแพงที่สุดได้
ใช่ ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นการซื้ออาวุธอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่
โอเค
โอเคหลังจากยิง Gatling ไม่สามารถเล็งได้ เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนปืนเล็งกันบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็ซอมบี้ก็บุกกันแล้วครับ แต่ว่า อ๋อ โอเค
อธิบายที่มาของ Gatling นะครับ
ครับผม
Gatling นี่เป็นปืนที่มีทั้งหมด10มีทั้งหมด6รู มีทั้งหมด5รู
ใช่เหรอ ครับ อธิบายไปครับ กูตัดไม้ก่อนนะ
บอกแล้วนี่เกม Minecraft แบบ Killing Floor
ครับ
นะครับ Gatling นี่ก็มีตำนานมาจากเกตลุงครับ
แม่งกูต้องซื้อแอคมาว่ะไอ้สัตว์มันตัดไม้ไม่ได้
เป็นหลังของเกตลิง
<laughs> ใช้มีดตัด
อ๋อ ไม่เป็นไรกูมีดาบแอคอยู่
อ๋อ มาตัดให้ไม้กูด้วยไอ้สัตว์ เราต้องสร้างบ้านนะ
ได้ สร้างบ้าน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เนื่องจากดึกแล้วเราก็ต้องไป save นอน save ก่อน
เดี๋ยว นี่มันอะไร เดี๋ยว
เอ้ยไม่สิ
ร้านอยู่ไหนวะ
ก่อนที่จะนอน save กูต้องไปเก็บของก่อนนะครับ
ร้านอยู่นี้
โอเคครับ นี่ก็อาวุธคลังเราเองครับ โอเค ก็ขาย
คิดว่าด่านนี้มันจะมีที่บักเลยหาตามหา
ไม่มีหรอก ไม่น่าจะมี ไม่มีหรอก ไม่มี
ตรงนี้น่าจะบักได้นะครับ
ไม่รู้สิ
นี่ครับนี่เลยตรงนี้เลย บักได้แน่นอน
ไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์โดนตบกระจุยอ่ะ เนี่ย กูฟันเนี่ย ฟันใส่หน้ามึงได้เนี่ย เนี่ย
โอเคบายบาย
โอเคประมาณ ไรสาระมากๆพอแล้วครับตอนนี้ก็
เฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้ได้
นะ มันเหมือนอยู่ในสวนสัตว์ไงไม่รู้มาดูสปาซอมบี้ตรงนี้
โอ้โหนี่เลย
ร้านอยู่ตรงนี้เองครับท่านั้นก็ดักยิงแถวนี้แหละครับชิว
เฮ้ยอยู่แถวสะพานเลยละดี
ๆไม่ว่ากูไปอยู่ตรงกล่องโต๊ะเตาเผาดีกว่าแล้วกูจะเผาของด้วย
แต่ก็จะเผาเพชร <coughs> เฮ้ยแมงมุมเข้าบ้าน
อ๋อไม่ตายวะ
เดี๋ยว โอ้ปัญหาคือแถวนี้เพียบเลย
ก็จัดไปโอเคตอนนี้ก็ เป็น ตอนนี้ Minecraft ก็มีการอัปเดตใหม่ครับเป็น
ใช่ครับ
ภารกิจใหม่คือ
ตอนนี้ไม่ครับมี
จะมีวันที่แบบพระจันทร์เดือนแมงมุมหรือเดือนซอมบี้หาอะไรของมันไม่รู้ว่าพระจันทร์สายสีเลือดนะครับก็จะมีพวกผีต่างๆมาบุกบ้านเราครับอย่างนั้นก็แมงมุมนะครับ
ใช่ครับเช่นตอนนี้นะครับเราลงกันเจียนอยู่มีเพียบเลย
ใช่
นะครับแล้วผมก็กำลังขุดเพชร
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่Minecraft มันอัปเดตเพิ่มเป็น1.7.5 ใช่ไหมครับ
เป็น 1.8.9 ครับ
อ๋อมัน1.89 แล้วครับเนี่ย
ที่เป็นภาค อาชีพมี berserker นะครับ
หอแล้วครับ
แล้วก็มีพวก อะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมด
ครับใช่ครับ อ้าวกูลืมไปเลยว่ากูยังไม่ได้ซื้อปืนครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ
ก่อนให้ซื้อปืน
Minecraft เซิร์ฟเวอร์นี้ครับเป็นเซิร์ฟจากคาบาชิกูเองนะครับซึ่ง มี mod มากมายมี plugin ซื้อของครับซื้อปืนมายิงได้ครับ
เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ใช่ครับ
ใช่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาคนี้บินก็ได้นะ
เฮ้ยไอแชมป์ไอแชมป์จะตายแล้วมึงอะเดินกลับมาเดินกลับมาฮิว
โอ้ย ชิวๆ ดี
ชิวพ่อมึงเลือดมึงถึง10หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้กูเพิ่งกินนมไป
กูกินนมด้วยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูปายาฮิวให้ก่อนมานี่อยู่นิ่งดิ
เฮ้ยเขาไม่เรียกยาฮิว
ก็ปายาฮิวไงปายาฮิวมึงเข้าใจว่าเนี่ยปาเนี่ยยาฮิวเอายาฮิวกูตกไปแล้ว
เขาไม่เรียกว่ายาฮิว
เฮ้ยโดดไปข้างล่างนี่มึงอะจะเอายาฮิวกูไหม
โอ้โหโดดออกมาเลือดก็ลด
อ๋อ โอเคยาฮิวนิดนึง
โอ้โห
โอเค
นมสูตรโอเต็มแล้ว
ตังเราก็ไม่พอใช่ไหมวะตังกูไม่พอนี่วะ
รู้สึกภาคนี้นี่จะเป็นภาคที่มันมากอันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.8.9.0.1.2.3.4 5.6.8
ใช่
9.10
จุดแล้วของมึงเยอะแยะวะ โทรทัศน์มาอีกแล้ว เทปนี่ก็เป็น mod ของเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นสะพานอย่างที่เห็นนะ mod เซิร์ฟนะครับ mod ของเซิร์ฟผมเองครับ
นี่พวกเราสร้างกันมา7 เดือนนะ
ใช่ครับดูสิครับเนี่ยผมก็เผา เผาอะไรวะเผาเหล็กอยู่นะครับ
อะไรกูเผาทองอยู่
ไอสัตว์เผาเหล็ก
เอ้ยออกไปตัดไม้ก่อน เดี๋ยวไม่มีใช้
เออว่ะต้องออกไปตัดไม้ว่ะสัตว์เอ้ย ต้องรีบออกไปตัดไม้ครับตอนนี้โอ้โห
ไม่มี
ก็นะยังไม่หมดช่วงพระจันทร์สีเลือดนะครับตอนนี้ พระจันทร์บัตรมูลนะยังไม่หมดช่วงก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะ
ใน ในว่าพระจันทร์ เดี๋ยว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 
โอ้กระตกกระตกกระตก
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหนี่ครับคอมผมมันกากจริงๆครับเล่น Minecraft กระตก โอ้กระตกกระตก Minecraft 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 กูกระตก
โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับ นี่กำลังเดินไปตัดไม้เลยนะ
ตัดไม้หาแล้วกูเห็นมึงยืนนิ่ง
โอ้ยตายแล้วพระเจ้า
ไหนอยู่ไหนกูปายาฮิวปั๊บ เฮ้ยมันกันยาฮิวกู นะ creeper มัน
เดี๋ยว
อัปเดตได้สุดยอดมากครับ
โอ้โห นั่งเลย
<laughs> กูนั่งเลย
นั่งตาย
นั่งตายเลยกู โอเคครับแล้วก็ creeper 2ตัวครับ โอ้ตอนนี้ก็นะ ให้ตายดีช่วงเทศกาลหมัดบุอะไรวะมูลบัตรนี้มันก็ยากกันนะครับพระจันทร์สีเลือดเนี่ย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เพราะซอมบี้เยอะมาก
ก่อนที่มึงจะบอกว่าพระจันทร์สีเลือดเนี่ย
ครับ
มึงหันขึ้นไปดูบนท้องฟ้าก่อนพระจันทร์สักดวงมี
นู่นไงพระจันทร์อยู่นู่นนะเอาอ๋อหมดช่วงเลยนี่หว่า <laughs> เอาหมดช่วงนะครับหมดช่วงนะครับพระจันทร์หมดแล้วครับ
โอ้โหมันก็ยังมีอยู่เพียบเลย
โอเคครับนี่ครับดูดิครับโอ้ท้องฟ้าสุดยอดเลยครับ ครับไมค์ครับเขาอัปเดตได้สุดยอดเลยครับดูเราเห็นดาวแล้วครับเนี่ยดาวเยอะขึ้นครับดูดิไม่จะเห็นทางช้างเผือกได้แล้วมั้งครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ นะ ตอนนี้หัวใจผมเหลือแค่ เมื่อกี้เหลือ3ดวงครับตอนนี้เหลือ6ดวงแล้ว โอเคก็กินแอปเปิลเข้าไปแล้ว โอ้ โอเคเอ้ยแชมป์ ไมค์มึงดังว่ะเฮียเบาหน่อยดิเสียงเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ไม่ดังเหรอ
ไม่ใช่มันเสียงโทรทัศน์มึงอะโคตรดังอะ แบบได้ยินเสียงใครเป่าอะไรไม่รู้เหมือนเป่าไมค์อะไรของแม่งไม่รู้
อ๋อ แม่เบา ไม่ได้ยิน ก็มันไม่ได้ ไม่เกี่ยว นี่เป็นตัว
โอ้โหเนียนตรงนั้นครับโอ้โหคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ เห็นอย่างที่กูเห็นไหมครับโอ้โหมันเนียนมันเนียนนะมันเนียนมันเนียนไอสัตว์มันเนียน
ไม่เห็นแล้ว ทำไม กูมองไม่เห็น
มันหายตัวเนียนอยู่ไอสัตว์โคตรเนียนเลยเฮ้ย
โหดเหลือเกิน
โอเคครับตอนนี้ก็ เซิร์ฟนี้สุดยอดเลยไหมซื้อของเรียบร้อยครับ มาซื้ออะไรหน้าบันไดว่าเกะกะวะนะ
สอง
โอเคนี่ก็ดับแอคใครก็ไม่รู้ครับตกตรงนี้ครับ
เฮ้ยไหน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 
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กระโดดอยู่นี่ดับแอคเร็วๆก่อนที่จะหาย
ครับ
โอเคแล้วไปตัดไม้กัน
เรียบร้อยเอาไปตัดไม้ตัดไม้ โอ้โหนี่เลย ต้นนี้แหละสมบูรณ์
เฮ้ย เอา ตัดยากจังว่าเลยกูช่วยมึงตัดเลย
โอ้โหว่ามันแข็งเป็นหินเลยไหมเลยเป๊กเป๊ก
โอ้ย มีดกูฟันไม่เข้าเลยต้นไม้
ต้นไม้พันธุ์ใหม่
แน่สมเจนขึ้นมาครับนี่ครับดูดิครับ Minecraft อัปเดตใหม่นะครับมีอาวุธใหม่คือมีดนะครับมีด iron นะครับดูดิครับฟันแล้วมีรอยอย่างนี้ด้วยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย Minecraft อัปเดตใหม่ได้สุด กำลังจะบอกว่าส้นตีนมาก <laughs> ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับ โอเคตอนนี้ก็
ลงล่างอีกแล้ว
โอเค ต่อไปก็โอเคเราจะเห็นไอ้ตัวขาวๆตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันคือตัวอะไรวะกูลืมแล้ว
คือ Enderman
ขาวๆอะนะ
เออ
นั่นหมายเลือ
ไม่ Enderman ร่างดี
อ๋อร่างดีอ๋อร่างดี
มาจากสวรรค์
โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครูกูมาแล้ว โอ้กูพาเพื่อนมาเยอะเลย
ใครวะ เฮ้ย ไม่รอดเลย โอ้เพียบเลย
โอเคครับ โอเค slow slow เฮ้ย เอา
เพียบเพียบ
โอเคผมก็ตอนนี้ก็
เฮ้ยกูเจอจุด
โอเค
ยุทธศาสตร์แล้ว
เผาถ่านเอ้ยไม่ใช่เผาเหล็กครับเผาเหล็กปุ๊บเผาเหล็กแล้วครับ
เฮ้ย
เหล็กได้แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เลื่อยไอ้โห
โอเคกลับมาช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กรีดไอ้เลื่อยโอ้โหโอ้โหตาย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 แล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ตาย
โอเคนะเพื่อน โอ้โห Enderman ร่างดีโอ้ร่างดีหาแล้วโอ้ยกูละไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ โอ้โห เนี่ยมอน ซอมไมครับนะครับมีซอมบี้ใหม่เพิ่มมาเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะซอมบี้จ็อกกิ้งเฮ้ยไอ้เหี้ยมีเลื่อย2ตัวก็ไม่บอกกู
ผมไม่รู้
เอื้อตายแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ จากการ creeper ไป2 ตัวโอ้ย
เดินไกล
skeleton ยิงมาโอ้โหโอเคครับ
ยิงเป็นไฟ อัปเดตใหม่
โอ้ย โอเค อัปเดตใหม่ได้สุดยอดมากครับไปครับนี่ ซอมบี้สามารถจับเราได้นะครับเราไม่สามารถไปเดินเบียดกับมันได้เลยครับ แล้วก็มีซอมบี้ใหม่มาอย่างซอมบี้วิ่งจ็อกกิ้งตัวนี้นะครับ โอเคครับ แชมป์เขาก็เกิดแล้วนะครับ ตังเขาเยอะมากเลยครับเนี่ยอยากจะโดนจริงๆนะ
เดินเดินเดิน เดินเดียวเจออะไรคาตานะ ต้องทิ้งอะไรวะ
ดาบมึงอะ โอเคครับเราก็จะออกไปข้างนอกกันนะครับเนื่องจากอยู่ในนี้รู้สึกมันจะแหลกนะครับ Minecraft กูกาก คอมกูกากไม่ใช่อะไรหรอก โอเค
เดี๋ยวก่อนเดินไกลอะเนี่ย
ไม่ไกลดีวะ
เดี๋ยวเพิ่งออก
ที่ร้านที่เดิมอะ
รอกูก่อน
ออกไปละ
นี่มึงออกไปตอนไหนวะทำไมไม่เดินสวนกัน
ออกไปตั้งนานแล้ว เมื่อนานมาแล้วเราออกไปเมื่อนานมาแล้ว โอเคครับ อ๋อคาตานะ ก็นะเมื่อกี้ดาบไอรอนนะครับ
อืม
มึงคราฟดาบทองมาทีสัตว์มึงอะคราฟดาบทองมาดิ
สาไปเก็บไอรอน ทองหายากนี่ยังขุดหาไม่เจอทอง
อ้าวไอสัตว์ร้านปิด เอ้าอุ้ยไอเหี้ยบักไอสัตว์ ไม่กูบักตีตรงบันไดตรงนี้เมื่อกี้
เฮ้ย
มึงลองไปยืนบักดิ
กูว่ามันเป็นที่ดี
มึงลองไปยืนบักดิ
น่าจะเป็นที่ที่ดี ไปเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Herobrine
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีตรงนี้ ดี
Herobrine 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 มา Herobrine Herobrine
ที่ตรงนี้มันเป็นที่ดีนะเนี่ย
เฮ้ย Herobrine กดแล้ว
ฮีโร่บายมันสีเหลือง
Herobrine กดแล้วไอ้สัตว์ กูวิ่งมาหามึงแล้ว
ตามสบายเพื่อนกูว่าเป็นที่พักที่ดีมาก
เฮ้ย ดีดีดี
เฮ้ย
มันตี
แล้วมันตีกูไม่ได้
ไม่ได้วะกูเสียวมากเลยมันตัวสูงมากเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
แล้วมันตีไม่ได้จริงดูดิเห็นปะล่ะ
แต่ไฟมันลุกใส่กูเนี่ยไฟมันลุกใส่อะ เฮ้ยแต่ไอ้กีดมานี่จบเลยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วเราจะออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้กีดมากีดมากีดมาเฮ้ยกีดมากีดมากีดมา โอ้ยโดน
โหรู้สึกที่นี่มันดี
โอ้ยเฮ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 ้ยเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วไอ้สัตว์ไอ้กีดไอ้กีดไอ้กีดโอเคออกแล้ว
เดี๋ยว เออมึงออกไปจัดการในกีที่หน่อย
โอเค แป๊บนึงกูจะตายหาแล้วเหมือนกัน โดน creeper ดักระเบิด
มันไปหามึงมาเลยเว้ยโอเคกูยืนนี่
เฮ้ยตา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 ยเฮ้ยกูถือปืนนี่ไปก่อนเออเรียบร้อย
โอ้โห มุมนี้มันดีจริง
โอเคครับตายแล้ว เฮ้ยไอแชมป์มึงออกจากตรงนั้นด่วนเลยเว้ยไอ้กี้ตั้ง3ตัวติดอะกูไม่ได้ฆ่าสักตัว เฮ้ย4 ตัวเลยไอแชมป์4ตัวไอ้กี้4ตัว
ไม่ต้องกลัว
มันกรีดโดนมึงหมดเลยนะเว้ย
โอเคเนาะ
ไอแชมป์เลือดมึงเหลือ 7 7 3แล้วไอแชมป์ไอแชมป์ไอแชมป์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูวิ่งอยู่กูวิ่งชีวิ่งไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวออก
ไอแชมป์ โอ้กรีดกี่ตัววะน่ะโอ้โห4ตัวไอแชมป์หิวหิวไอแชมป์มีกาโมก็ตกอยู่ไปเก็บแต่กูยังไม่ได้ reload
เดี๋ยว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 กูวิ่งหนีก่อน
เอา
โอเคเนี่ยแหละตั้งหลัก
ไอแชมป์หิวก่อนหิวต่อหิวต่อหิวต่อ
เดี๋ยวตั้งหลักจริงก่อน
ไอ้บ้าไอ้กีดกำลังเดินมา3ตัวติดเลย3 ตัวติดเลยไอ้แชมป์อย่าตายอย่าตายไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งหนี
หิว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 เลือดหิวหิวก่อนหิวก่อน
เขาวิ่งหนี
หิวก่อนหิวก่อนแชมป์เว้ย
วิ่งหนี วิ่งหนีไปยิงยิงยิง
ยิงปาระเบิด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  TNT TNT เร็ว TNT มีระเบิดไหมมี TNT ไหมเร็วเร็ว TNT เร็ว
ปาไป 5 ดอก
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เรียบร้อย
โอเคจะไม่หมดไม่หมดไอ้เลือดกำลังมืด
หมด
<laughs> ตายได้มึง <laughs> เฮ้ยแต่เฮ้ยฮิวฮิวฮิว
เอาไงดีวะ
มีเดินไป
เดี๋ยวเดิน
เนี่ยแล้วกูทางนำทางให้เดินไปเรื่อยๆเดินตรงไปอีกไปเลี้ยวซ้าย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  เฮ้ยเดินมาก่อนเดินมาก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายทางซ้ายมึงอ่ะเออตรงเนี้ยไอ้เฮียเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ไอ้เฮีย
เดี๋ยวขอยิงก่อน
ทางซ้ายของหน้าสะพานกูไม่ได้หมายถึงทางซ้ายของมือของมึง
เอาเหรอกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เออช่างมันเออเดินนิดเดินตรงมาตรงมาอีกตรงไปเออจากนั้น ลงมาข้างล่างจะมีทางลงข้างล่าง แล้วก็เดินฮิวไปด้วยเดินฮิวด้วยเออลงไปลงไปเลยลงไปเลยไม่ตายหรอกเดินลงไป
ทางนี้เหรอ
ทางนี้ก็ซอมบี้ไง เนี่ยมันอยู่ข้างบนหัวมึงเลย
นี่เขาเรียกว่าวิธีการโหกนี่ดิฟมา
โอเค โอเคครับ เอาจัดการเลยยิงยิง ปาระเบิดกูว่าจัดการไอ้เฮียกรีดก่อนดีกว่าปาระเบิดดิได้ไหม
เฮ้ย ระเบิดหมด
เหี้ย
ไป
มึงจะรอดไหมเนี่ยสัตว์ เขี่ยไอ้กรีดให้เสร็จก่อน มึงใช้ปืนอะไรยิงวะเฮ้ยโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
เดี๋ยวก่อน
วิ่งหัวยังวะเอ้ยยังถึงยังอยู่หน้าบันไดอยู่ เดินลงไปเลยจะเจอกาโมกูตกอยู่
วิ่ง แต่ว่า
เอ้ย แล้วคืนกาโมกู
ยังไง
แล้วมึงคืนกาโมกูด้วยนะ กูไม่มีตังค์ซื้อกาโมเอาเก็บได้ไหม
ได้เลยเพื่อน เฮ้ยมันเก็บไม่ได้
อ่ะช่างแม่ง
ทิ้ง
<laughs> ทิ้งอีกทิ้งอีก
เอ้าเก็บไม่ได้เอาตายแล้ว
กูขอกาโมคืน กูไม่มีตังค์ซื้อกาโมอีกโลก กาโมกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไม่ได้เก็บไป
อ้าวไอสัตว์เอ้ามีตังค์ซื้อนี่หว่า มีตังค์ซื้อนี่หว่า มีตังค์ซื้อนี่หว่ากูมีแกตลิงอยู่กูลืมไป โอเคเรามีตังค์ซื้อ
โชคดีมากที่กูรอด
เดี๋ยวนะกูไปเก็บกาโมก่อนดีกว่า โอเค ก็ เมื่อกี้กูไม่รอดนะสรุป
โอ้โหยังเทพเลยเนี่ย
คือเมื่อกี้
วิ่ง
ไม่ไหวอะเมื่อกี้มันโอ้โหมาเยอะเกินไม่ไหวจริงครับตอนนั้น แล้วมันอยู่ชุลมุนขนาดนั้นไม่ไหวคิดไอ้อะไรวะ
นี่ดู
creeper อีกตั้งเยอะแยะหลายตัวมั่งมหาศาลมากครับ3ตัวติดครับ4ตัวเลยแหละ กูขออยู่ข้างนอกดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ มึงอยู่จุดตรงนั้นไปก็ได้แล้วกูจะยิงสนับสนุนให้
สนับสนุนมึง
แต่กูหาจุดยุทธศาสตร์กูก่อน กูจะหามุมไหนได้บ้างวะ
มุมไหนที่เป็นจุดยุทธศาสตร์อะ ว่ามุมเนี้ยแหละ ถ้าไม่มีกรีดนะสบาย อุ้ยโอ้โหสปาวเกิดตรงนั้นอะ
โอเคเลยตายละเลยตายละ
เอองั้นกูไปที่เดิม กูยังไม่มีปัญหาอะไรเอ้าเฮ้ย มันวิ่งขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่งได้วะ
ประเด็นคือตอนนี้คือทางหนีกูไปไหนหมดแล้ววะ <laughs> ทางกูไม่มีทางหนีเลย <laughs> เดี๋ยวนะกูเดินอ้อมไปดูได้ดีมากที่เคลียร์ทาง
อ๋อ มันไปหามึงหมดเลย
รอ ช่างหัวแม่ง โอ้ข้างหน้าก็อีกกี้
อุ้ยอย่าอ้วก
กูเข้าบ้านแล้วไอ้สัส คิดถูกว่ากูเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วไอ้สัสเอ้ย
นี่ ปลอดภัย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เลื่อย เอ้ามันทำอะไรกูไม่ได้เว้ย
ดีแล้ว
เอออยู่นี่แหละจุดพัก
ไม่ใช่ อยู่ดีมันโกรธแล้วมันวิ่งขึ้นบันไดมา
เอออันนั้นจะตกใจมาก
<laughs> ตกใจมากอย่างตอนนั้นไอ้เหี้ยที่กูช่วยมึงอะ
ตกหลุม
ตายเลยซะ
เอ๊ะรู้สึกตรงนี้ปลอดภัยว่ะ เลือดเลือดก็อยู่เท่าเดิม
โอเคตอนฟังกูก็น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ
ฝั่งกูนี่เพียบเลยเนี่ย
โหหน้าโดมากเลยสัตว์ฝั่งมึงอะ
แต่มันขึ้นมาตีกูไม่ได้เลยสักตัว
กูโดนบ้างวะไอ้เหี้ยยิงไป
มีแต่ศพ เดินลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอเค
มันเปลี่ยนทางมาเดินหากูเลยไอ้สัตว์ยิงทีหนึ่ง โอเค มาไปร้อน หมดเวฟแล้ว ไอ้แชมป์ ไอ้แชมป์
เออได้ได้
เร็วเร็วเร็ว ออกได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ออกยากกันนะตรงนั้น
ไม่รู้ เออใช่ถูกต้อง โอเคครับนี่เป็น berserker ไม่ต้องกลัวเสียเลือด
จริงเหรอวะแทบกลัวตายเลย
จริง โดดลงมา
โอเค
ไม่เสียเลือดเห็นไหมครับ เลือดไม่ลด
ก็แค่ไม่เหลือใช่ไหม
ก็ดูเลยเลือดยังเต็มร้อย
เกาะ
ก็เต็มร้อย
นี่เขาเสียหานี่เลย ต้องหาทางขึ้นจุดยุทธศาสตร์ให้ได้ครับกลับไปยุทธศาสตร์อีกรอบ ไอ้หลอดสี่
เอ้ย
ไอ้หลอดสองตัว
ตรงจุดนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคกูมีขวานเอาไว้ตัดไม้
ถ้าเกิดมันขึ้นบล็อกนี่ได้นะมึง
ไม่สนุกเท่าไหร่มันก็ต้องได้เหมือนกัน
มันได้ยินเสียงแล้วไอ้หลอด อุ้ยไม่ใช่โอ้โหมันยิงเป็นคอมโบเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอเคเฮ้ยไอ้หลอดมาแล้วเดี๋ยวกูล่อไปหามึงแล้วกันดูดิมันจะตีมึงได้ไหม
เออ เออต้องลอง กูเอาดาบแอคมาก่อนเลย
<laughs> กูเอาดับแอปมาก่อนเลย
มาแล้ว
โอเค
มันตีกูไม่ได้ตีไม่ได้จริง
ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมถ้านั้นก็ดีเป็นตัวล่อที่ดีต่อไปครับกูจะไล่เก็บทีละตัว
เออ เฮ้ย โอ้คอมันหมุนติ้ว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 
โอ้รู้สึกแหลก
ใครเข้ามาวะขอสำรวจ
ใครวะ
ดูสิธนัญญาเอฟวิ่งแคม
ธนัญญาไอโอนเหรอวะ
ไม่ใช่ แล้วมันอลิสลา
อ๋อเออ
อันนี้พี่ปูใช่ไหมครับพี่ปูแบ็คเฮ โอเค โหนี่กูถ่ายรายการอยู่เข้ามาทำไม
โอ้ไอเฮียหลอดมาหากู มันเริ่มเปลี่ยนเส้นทางมาหากูไอ้สัตว์หลังจากที่มันตีมึงไม่ได้
เข้ามา
แล้ว
เออเว้ย
ไอ้หลอดก็โกรธแล้วด้วย
รู้สึกครั้งนี้ นายกดีนายกบริหารดี
โอเคไอ้หลอดตายละ เก็บเสียไปกี่นัดก็ไม่รู้ นะกูยังต้องเคลียร์กับไอ้เลื่อยอีกเนี่ยหลังจากเคลียร์กับไอ้หลอดโอ้โหต้อง30ตัวมึงออกมาช่วยกูหน่อย
ยังไงเนี่ยช่วยอยู่
ไม่ใช่ยืนจุดยุทธศาสตร์ไอ้สัตว์
เห็นไหมกูช่วยคิวไปทั้งสามตัว
ไอ้บ้า
เฮ้ย เฮ้ยยุทธศาสตร์ตรงนี้มันดีเว้ยดีกว่าไอ้รีเสิร์ชอีก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์อย่าหลอก <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
เฮ้ยกูเพิ่งสังเกตว่ามีบ้านหลังนี้ด้วยว่ะไอ้สัตว์
ว่า
เฮ้ยมีบ้านอีกหลังหนึ่งว่ะกูเพิ่งสังเกต กูเดินมาดูบ้าน
เอ้า ก็นี่ไงอยู่หลังกูเนี่ย
ไม่ใช่คนละหลังกันไอ้สัตว์นี่บ้านใต้ดินบ้านไหนก็ไม่รู้อะที่รู้คุณลง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อ้วนมา กูใส่แตก มึงดูมึงคิวเลยจุดยุทธศาสตร์กูมันทำเงินได้เยอะกว่ามึง
เออแต่จุดกูนี่มันแบบโอ้โหค่าได้เยอะกว่ามึงอะไม่ดิมึงเก็บตังค์ไว้เยอะเลย
เห็นไหม จุดยุทธศาสตร์กูมันทำเงินไปเยอะ ทำให้รัฐบาลไม่อดอยาก
ยุทธศาสตร์
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเคกูถึงร้านแล้ว
เดี๋ยว
หรือเปล่าวะ
นี่ก็ร้านกันอยู่เนี่ยกูก็ยืนอยู่ตรงร้านเนี่ย
เออว่ะไอ้สัตว์แล้วกูเดินไปไหนวะ
ไปไหน
กูเดินเล่นมึง
นี่ อยู่เนี้ยดี
ไอ้หลอดไอ้พรุ่งนี้ไอ้ต่อไปบอสกำลังจะบอกพรุ่งนี้บอส
ยุทธศาสตร์ พรุ่งนี้บอสเลย
<laughs> ต่อไปบอสอะไร
ยังไงดีวะเปลี่ยนอาชีพดีไหม
ถ้ามันอยู่ตรงนี้ได้นี่กูชอบตายเลย
เฮ้ยกู ว่ากูไม่น่าจะเปลี่ยน
เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่บนนี้ได้ชอบตายห่าเลยเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ รู้สึกอยู่ตรงนี้มันดี
อ๋อ เหรอกูรู้สึกไม่ดีว่ะถ้าเกิดมันยิงได้นี่หว่าลืมไป
มันยิงได้แต่บางทีมันอาจจะแบบไม่ยิงอะไรเงี้ยแบบด่านที่แล้วเอามันที่ยิงได้ก็ต้องสู้มัน
โอ้ไอห่าไอ้นั่นน่ะมัน ไอ้นั่นอะอะไรวะเออแบบไอ้ห่านั่นโอ้โห มันไม่โดนอยู่แล้วมันอยู่นอกแมปแต่ห่าเนี่ยมันเดินติดเลยแหละ เดินติดตัวมึงอะถ้าเกิดมันยิงนี่เรียบร้อยอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้าวในบ้านไอ้สัสคิดถูกจริงเลยนะที่กูไม่เดินไปตรงบ้านไอ้สัสเลยถ้าเกิดกูเดินไปนี่กูเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วบอสออกมาแล้วมันยิงใครวะ
เราคนเดิน เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้มันยิงกูหรือว่ายิงมึง
ไม่รู้แต่ที่รู้มันน่าจะมาหากูแล้ว
มันเดินมาหากูสัส
ฟัน ไหน ดูสถานการณ์เฮ้ยกูเห็นมันสู้กัน
มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้ม
เห็นมันสู้กัน
โอเคกูเดินตามมันบอสไป มากูปะล่ะ
ไม่ไป กูอยู่จุดยุทธศาสตร์
จุดทัศน์อีกแล้ว
ยุทธศาสตร์เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายดิไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวมึงตาย
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์ reload ไอ้เหี้ย มันมาขวางกู
มึงอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหมันตีเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
มันดักทางออกกูชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยิง ไอ้โง่เอ้ย
โอ้โหฮา
เอาบอสไม่ยิงพวกเดียวกันเองด้วย
เออดีแล้วไอ้สัตว์มันเคลียร์ทางให้กูหน่อย โหเมื่อกี้นี่โดนดักทางออกไอ้เชี่ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยเกาะกูหมดแล้ว
มาอย่างโหด งานเข้าแล้ว
เออมึงรอไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูบวกต่อเอง
รอไปก่อนรอไปก่อน
เฮ้ย โอ้โห อุ้ย อย่าทำอย่างนั้น
อ๋อไอ้เหี้ยมันสนใจกูมองไปเนี่ย
ดูก่อน
เอ้ยนี่มันอยู่นี่อยู่นี่
มันเดินไปดูแล้ว
เออเนี่ยเห็นไฟเอออยู่นี่
เดี๋ยว โหต้องไป ตูติดไฟเหรอเอาระเบิดไปกิน5 ลูก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดนกูไอ้เหี้ย
ตู้
เฮ้ยเมื่อกี้สีเลือดจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยไปหามึง
เออตาย
โอ้ฟันตูดฟันตูด ฟันตูดอะไรวะ
เฮ้ยแชมป์หลังแชมป์มันหนีไปฮิวนี่โน่นโน่นไฟพรบอสก่อนบอสก่อนไอ้สัตว์มันฮิวแล้วแชมป์เร็วเร็วเร็วตาย
ฟันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเราไม่สามารถฆ่าไอตัวอะไรวะ
ที่เรียกว่า Ender Dragon
<laughs> เราไม่สามารถฆ่าได้ ไม่ต้องห่วงครับแล้วเราจะกลับมาแก้แค้น แต่กูว่ากู
เค Desert อีกแล้ว